Hi, good morning. สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเป็นวันที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เรียนออนไลน์ สัปดาห์หน้าเราก็จะได้เปิดเรียนแล้วพร้อมกับตรวจ ATK นะคะ แล้วก็จะมีการจัดห้องเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A กลุ่ม B เหมือนเทอมที่แล้วนะคะ เรามาเรียนในหน่วยผิวสัมผัสรูปร่างและรูปทรง เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงต่างๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ได้รู้จักมาบ้างแล้ว ในบ้านเรามีเยอะแยะเลยที่เป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ ส่วนในวันนี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงกลม และทรงกระบอกนั่นเองมาดูซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ย มาดูรูปทรงกลมก่อน รูปทรงกลมเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มีลูกบอล มีนาฬิกา มีผลไม้ เยอะแยะในบ้านเด็กๆลองไปสำรวจดูในบ้านตัวเอง มีเต็มไปหมดเลยรูปทรงกลม อันแรกเลยนาฬิกา clock เป็นนาฬิกาแขวนข้างฝานะคะ clock นาฬิกา หรือนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาข้อมือที่เป็นวงกลมนั้นเขาเรียกว่า watch ก็คือนาฬิกาเหมือนกันนะคะต่อไปที่เราเจอบ่อยมากเลย ball ball ลูกบอล ลูกบอลก็มีหลายชนิดหลายอย่างใช่ไหมคะ รูปทรงกลม ลูกบอลใหญ่ ลูกบอลเล็กแล้วแต่ขนาดแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไป orange orange ก็คือส้มนั่นเองส้มก็เป็นกลม แล้วก็มีอะไรอีกนะ ผลไม้อะไรอีกเป็นกลม มะนาวใช่ไหมคะ มะนาวเลมอนก็คือมะนาว ต่อไปผลไม้อีกอันนึงที่เป็นกลม ผลไม้นี้จะมี2ชนิดคือรูปทรงรี รูปทรงรีรีกับรูปทรงกลม แต่อันนี้คุณครูรูปทรงกลมมา แตงโม watermelon แตงโมนั่นเอง watermelon นะคะต่อไปมาดูรูปทรงกระบอก รูปทรงกระบอกที่เราเจอในบ้านเราที่อยู่ใกล้ตัวของเราของเด็กนักเรียน อันแรกเลยนะคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำที่เป็นแก้วพลาสติก หรือว่าที่เป็นแก้วน้ำนั่นก็ใช่จะเป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมคะ ต่อไปขวดน้ำ ขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำดื่มเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ขวดน้ำดื่ม อันต่อไปสีเทียน สีเทียนเป็นแท่ง crayon สีเทียนนะคะอันนี้เป็นแท่งไม้บล็อก ไม้บล็อกที่เราเล่นที่เราต่อในห้องเราก็มีเป็นรูปทรงกรวยนี้นะคะ และอันอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะเลย ให้เด็กๆไปสังเกตดูในบ้านของเด็กๆ มีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงกระบอกและอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ ทรงกลมก็คืออะไรคะ circle circle นั่นเองนะคะคุณค่าพระวรสารข้อที่2ความจริง ข้อที่10ความเรียบง่าย ความพอเพียง วันนี้ก็จะมีใบกิจกรรมเหมือนเดิม ทำใน Live Worksheet หรือจะลอกลงสมุดก็ได้นะคะ เป็นการเติมตัวอักษรที่หายไป ให้เด็กๆสะกดอ่านแบบ phonics นะคะ ภาพแรกเลย อ่านตามครูพรนะคะเฮเอะแม่ไก่ แม่ไก่นี้คือภาษาอังกฤษคือ hen hen เฮเอเนเฮเอเนเฮ n hen เนก็คือตัว n นั่นเอง เติมตัว n ลงไปเลยจ้า ต่อไป bag กระเป๋า b a g b a g a ก็คือ letter A letter A ต่อไป B ตัว O กับตัว Y สองตัวนี้มาอยู่ใกล้กันจะออกเสียงเป็น oi B I boy B ก็คือตัว B B B ต่อไป hat หมวกไว้สวมนั่นเอง H A T H A T H at hat เธอก็เลยคือ letter T T เธอเธอต่อไปมด ant มด a n t a n an ant ก็คือ letter A ให้เด็กๆอ่านตัว A กับตัว N ก่อน A กับ N ก็คือ a n an แล้วตัว T สะกดก็เป็น ant letter A ต่อไป S A N S an sun อะก็คือ letter U letter U นะคะ ต่อไป อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูขยายก่อนนะคะ ครูพรมองไม่เห็นรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะครูพรขออนุญาตขยายหน้าจอ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว นกฮูก owl นกฮูก owl O กับ W ออกเสียงเป็น R และตัวสะกดคือ L R นกฮูก ดังนั้นตรงนี้เติม letter O ต่อไป top ลูกข่าง T O P T O top อก็คือ letter O คำสุดท้ายแก้วน้ำ แก้วน้ำแก้วกาแฟที่เป็นแก้วแบบยังไงอะเซรามิกแบบกระเบื้องแบบเซรามิกนะคะมะอะเก มะอัก mug mug แก้วกาแฟ เกก็คือ letter G นั่นเอง letter G นะคะเมื่อเติมเสร็จแล้วก็อ่านเสร็จแล้วก็เขียนตามคำบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งภาพการทำความดีมาให้ครูพรเยอะๆนะครูพรจะได้เอาไปลงในเพจโรงเรียนห้องเราไม่ค่อยมีภาพการทำความดีเลยภาพการบ้านก็ส่งมาแล้วก็ภาพการทำความดีตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนนะคะ วันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ